ตัดภาพบ้านรักไทยแบบเดิมๆออกไปจากหัวได้เลย ผมก็ตกใจเหมือนกันว่าบ้านรักไทยมีแบบนี้ด้วยหรอ ที่เที่ยวเปิดใหม่ที่ยังทำไม่เสร็จ วันนี้ขอแอบเอามารีวิวก่อนละกัน Chang'e Villa Rakthai ที่พักเปิดใหม่กลางภูเขา กลางแสงจันทร์กลางแสงดาว ล้อมรอบไปด้วยอ่างน้ำ มองจากข้างนอกเหมือนกระท่อมไม้ไผ่ธรรมดาที่มุงหลังคาใบไม้ พอเปิดเข้ามาข้างใน นึกว่าโรงแรม 5-6 ดาวก็ว่าได้ ที่นี่มีทุกอย่าง บ้านรักไทยมีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ Chang'e Villa เหมาะกับคู่รักคำพูดนี้ก็น้อยเกินไป ต้องใช้คำว่าเหมาะกับคู่ชีวิตมากกว่า เพราะที่นี่เงียบสงบปลอดภัย สบายใจ สุขใจที่ได้มาพัก บ้านรักไทยไม่ได้มีแค่อ่างเก็บน้ำหนึ่งอ่างที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ หมู่บ้านเขามีถึง 3 อ่าง ฉางเอ๋อเป็นอ่างที่ 2 ตอนเช้าไม่ต้องพูดถึงตื่นมานึกว่าอยู่บนสวรรค์ไอหมอกจากน้ำขึ้นมาให้เรามองสุดหูสุดตาสระน้ำที่นี่เขาเป็นสระมรกตใสมองเห็นพื้นด้านล่าง เป็นสระธรรมชาติ สามารถลงไปเล่นได้ กิจกรรมที่นี่เยอะบอกเลยว่าสนุกผมยังชอบเลย นอนบนที่นอนกลางน้ำอาบแดดอุ่นๆ ฟังเสียงดนตรีบำบัดรู้สึกมีความสุขมากสบายใจมาก ตอนนี้เขายังทำไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ ถ้าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน อย่าลืมพาคู่ชีวิตมาใช้ชีวิตตรงนี้นะครับ แล้วจะมีความสุขเพิ่มขึ้นอีก 200%